เจ็ด ลักษณะสูตรว่าด้วยลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสดังนี้ว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ภิกษุทั้งหลาย มหาบุรุษทรงสมบูรณ์ด้วยลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการ มีคติเพียงสองอย่างเท่านั้น ไม่เป็นอย่างอื่น คือหนึ่ง ถ้าอยู่ครองเรือน จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม ครองราชย์โดยธรรม ทรงเป็นใหญ่ในแผ่นดิน มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ทรงได้รับชัยชนะ มีพระราชอาณาจักรมั่นคง สมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ คือหนึ่งจักรแก้ว สองช้างแก้ว สามม้าแก้ว สี่มณีแก้ว ห้านางแก้ว หกคหบดีแก้ว เจ็ดปรินายกแก้ว มีพระราชโอรสมากกว่าพันองค์ ซึ่งล้วนแต่กล้าหาญ มีรูปทรงสมเป็นวีรกษัตริย์ สามารถย่ำยีราชศัตรูได้ พระองค์ทรงชนะโดยธรรม ไม่ต้องใช้อาชญา ไม่ต้องใช้สัตรา ครอบครองแผ่นดินนี้มีสาครเป็นขอบเขต สอง ถ้าออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไม่มีกิเลสในโลก สองร้อย ภิกษุทั้งหลาย มหาบุรุษทรงสมบูรณ์ด้วยลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการอะไรบ้าง จึงมีคติสองอย่างเท่านั้น ไม่เป็นอย่างอื่น คือหนึ่ง ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ สอง ถ้าออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไม่มีกิเลสในโลก คือมหาบุรุษในโลกนี้ หนึ่ง มีฝ่าพระบาท ราบเสมอกัน ข้อที่มหาบุรุษมีฝ่าพระบาทราบเสมอกันนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษ สอง ฝ่าพระบาททั้งสองของมหาบุรุษ มีจักรซึ่งมีกำข้างละร้อยซี่ มีกง มีดุม และมีส่วนประกอบครบทุกอย่าง ข้อที่พื้นฝ่าพระบาททั้งสองของมหาบุรุษมีจักรซึ่งมีกำข้างละพันซี่ มีกงมีดุม และมีส่วนประกอบครบทุกอย่างนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษ สาม มีส้นพระบาทยื่นยาวออกไป ข้อที่มหาบุรุษมีส้นพระบาทยื่นยาวออกไปนี้ เป็นลักษณะ มหาบุรุษของมหาบุรุษ สี่ มีพระองคุลียาว ข้อที่มหาบุรุษมีพระองคุลียาวนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษ ห้า มีพระหัตถ์ และพระบาทอ่อนนุ่ม ข้อที่มหาบุรุษมีพระหัตถ์และพระบาทอ่อนนุ่มนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษ หก ฝ่าพระหัตถ์และฝ่าพระบาทมีเส้นที่ข้อ พระองคุลีจรดกันเป็นรูปตาข่าย ข้อที่มหาบุรุษมีฝ่าพระหัตถ์และฝ่าพระบาทมีเส้นที่ข้อพระองคุลีจรดกัน เป็นรูปตาข่ายนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษ เจ็ด มีข้อพระบาทสูง ข้อที่มหาบุรุษมีข้อพระบาทสูงนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษ แปด มีพระชงเรียวดุจแข้งเนื้อทรายข้อที่มหาบุรุษมีพระชงเรียวดุจแข้งเนื้อทรายนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษ เก้า เมื่อประทับยืนไม่ต้องน้อมพระองค์ลง ก็ทรงลูบคลำถึงพระชานุด้วยฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองได้ ข้อที่มหาบุรุษเมื่อประทับยืนไม่ต้องน้อมพระองค์ลงมาทรงลูบคลำถึงพระชานุ ด้วยฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองได้นี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษ สิบ มีพระคุยหัตถานเร้นอยู่ในฝัก ข้อที่มหาบุรุษมีพระคุยหัตถานเร้นอยู่ในฝักนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษ สิบเอ็ด มีพระชวีทอง คือคล้ายทองคำ ข้อที่มหาบุรุษมีพระชวีทองคือคล้ายทองคำนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษ สิบสอง มีพระชวีละเอียด จนละอองธุลีไม่อาจติดพระวรกายได้ ข้อที่มหาบุรุษมีพระชวีละเอียดจนละอองธุลีไม่อาจติดพระวรกายได้นี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษ สิบสาม มีพระลมชาติเดียว คือในแต่ละขุมมีเพียงเส้นเดียว ข้อที่มหาบุรุษมีพระลมชาติเดียว คือในแต่ละขุมมีเพียงเส้นเดียวนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษ สิบสี่ มีพระลมชาติปลายงอนขึ้น คือพระลมชาติขอดเป็นวงเวียนขวา ดังกุณฑลสีครามเข้ม ดังดอกอัญชัน ข้อที่มหาบุรุษมีพระลมชาติปลายงอนขึ้น คือพระลมชาติขอดเป็นวงเวียนขวา ดังดอกกุณฑลสีครามเข้ม ดังดอกอัญชันนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษ สิบห้า มีพระวรกายตั้งตรงดุจกายพรหม ข้อที่มหาบุรุษ มีพระวรกายตั้งตรงดุจกายพรหมนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษ สิบหก มีพระมังสะในที่เจ็ดแห่งเต็มบริบูรณ์ ข้อที่มหาบุรุษมีพระมังสะ ในที่เจ็ดแห่งเต็มบริบูรณ์นี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษ สิบเจ็ด มีพระวรกายทุกส่วนบริบูรณ์ดุจลำตัวท่อนหน้าของราชสีห์ ข้อที่มหาบุรุษ มีพระวรกายทุกส่วนบริบูรณ์ดุจลำตัวท่อนหน้าของราชสีห์นี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษ สิบแปด มีล่องพระปฤษฎางค์เต็มเสมอกัน ข้อที่มหาบุรุษมีล่องพระปฤษฎางค์เต็มเสมอกันนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษ สิบเก้า มีพระวรกายเป็นปริมณฑล ดุจมณฑลแห่งต้นไทร พระวรกายสูงเท่ากับหนึ่งวา ของพระองค์ หนึ่งวาของพระองค์เท่ากับส่วนสูงของพระวรกาย ข้อที่มหาบุรุษมีพระวรกายปริมณฑลดุจปริมณฑลแห่งต้นไทร พระวรกายสูงเท่ากับหนึ่งวาของพระองค์ หนึ่งวาของพระองค์เท่ากับส่วนสูงพระวรกายนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษ ยี่สิบ มีลำพระศอกลมเท่ากันตลอด ข้อที่มหาบุรุษมีลำพระศอกลมเท่ากันตลอดนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษ ยี่สิบเอ็ด มีเส้นประสาทรับรสพระกยาหารได้ดี ข้อที่มหาบุรุษมีเส้นประสาทรับรสพระกยาหารได้ดีนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษ ยี่สิบสอง มีพระ หนุดุจคางราชสีห์ ข้อที่มหาบุรุษ มีพระหนุดุจคางราชสีห์นี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษของมหาบุรุษ ยี่สิบสาม มีพระทนสี่สิบซี่ ข้อที่มหาบุรุษมีพระทนสี่สิบซี่นี้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษ ยี่สิบสี่ มีพระทนเรียบเสมอกัน ข้อที่มหาบุรุษมีพระทนเรียบเสมอกันนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษ ยี่สิบห้า มีพระทนไม่ห่างกัน ข้อที่มหาบุรุษมีพระทนไม่ห่างกันนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษ ยี่สิบหก มีพระเขี้ยวแก้วขาวงาม ข้อที่มหาบุรุษมีพระเขี้ยวแก้วขาวงามนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษ ยี่สิบเจ็ด มีพระชิวหาใหญ่ยาว ข้อที่มหาบุรุษมีพระชิวหาใหญ่ยาวนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษ ยี่สิบแปด มีพระสุรเสียงดุจเสียงพรหม ตรัสดุจเสียงร้องของนกกาละเวก ข้อที่มหาบุรุษมีพระสุรเสียงดุจเสียงพรหม ตรัสดุจเสียงร้องของนกกาละเวกนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษ ยี่สิบเก้า มีดวงพระเนตรดำสนิท ข้อที่มหาบุรุษ มีดวงพระเนตรดำสนิทนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษ สามสิบ มีดวงพระเนตรเจ็บใสดุจตาลูกโคเพิ่งคลอด ข้อที่มหาบุรุษมีดวงพระเนตรแจ่มใส ดุจตาลูกโคเพิ่งคลอดนี้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษ สามสิบเอ็ด มีพระอุณาโลมระหว่างพระโขนงสีขาวอ่อนเหมือนนุ่น ข้อที่มหาบุรุษมีพระอุณาโลมระหว่างพระโขนงสีขาวอ่อน เหมือนนุ่นนี้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษ สามสิบสอง มีพระเศียรดุจประดับด้วยกรอบพระพักตร์ ข้อที่มหาบุรุษ มีพระเศียรดุจประดับด้วยกรอบพระพักตร์นี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ของมหาบุรุษ ภิกษุทั้งหลาย มหาบุรุษทรงสมบูรณ์ด้วยลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการนี้ จึงมีคติเพียงสองอย่างเท่านั้น ไม่เป็นอย่างอื่น คือหนึ่งถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ สอง ถ้าออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไม่มีกิเลสในโลก ภิกษุทั้งหลาย ถึงพวกฤาษีภายนอก ก็อาจจำลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการของมหาบุรุษได้ แต่ฤาษีเหล่านั้นไม่ทราบว่า เพราะมหาบุรุษทรงทำกรรมนี้จึงได้ลักษณะนี้ หนึ่ง ลักษณะฝ่าพระบาทราบเสมอกัน สองร้อยเอ็ด ภิกษุทั้งหลาย ในชาติก่อนภพก่อน กำเนิดก่อน ตถาคตเกิดเป็น มนุษย์ สมาทานในกุศลธรรม สมาทานมั่นคงในกายสุจริต ในวจีสุจริต ในมโนสุจริต ในการจำแนกในการสมาทานศีล ในการรักษาอุโบสถ ในความเกื้อกูลมารดา ในความเกื้อกูลบิดา ในความเกื้อกูลสมณะ ในความเกื้อกูลพราหมณ์ ในความประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูล และในกุศลธรรมอันยิ่งอื่นๆอีก เพราะตถาคตได้ทำสั่งสมพอกพูนกรรมนั้น ทำกรรมนั้นให้ไพบูลย์แล้ว หลังจากตายแล้วตถาคตจึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ครอบงำเทพเหล่าอื่นในเทวโลกนั้นด้วยฐานะสิบ คืออายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ ความเป็นใหญ่ทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ โผฏฐัพพะทิพย์ จุติจากเทวโลกนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้ ได้ลักษณะมหาบุรุษนี้ คือมีฝ่าพระบาทราบเสมอกัน ขณะเหยียบลงพื้นฝ่าพระบาทราบเสมอกัน ยกฝ่าพระบาทขึ้นก็ยังเสมอกัน ขณะจดฝ่าพระบาท ลงทุกส่วนก็แตะพื้นพร้อมกัน สองร้อยสอง มหาบุรุษนั้นทรงสมบูรณ์ด้วยลักษณะนั้น ถ้าอยู่ครองเรือน จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ผู้ทรงธรรมครองราชย์โดยธรรม ทรงเป็นใหญ่ในแผ่นดินมีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ทรงได้รับชัยชนะมีอาณาจักรมั่นคง สมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ คือหนึ่งจักรแก้ว สองช้างแก้ว สามม้าแก้ว สี่มณีแก้ว ห้านางแก้ว หกคหบดีแก้ว เจ็ดปรินายกแก้ว มีพระราชโอรสมากกว่าพันองค์ ซึ่งล้วนแต่กล้าหาญ มีรูปทรงสมเป็นวีรกษัตริย์ สามารถย่ำยีราชศัตรูได้ ทรงชนะโดยธรรม ไม่ต้องใช้อาชญา ไม่ต้องใช้สัตรา ครอบครองแผ่นดินนี้มีสาครเป็นขอบเขต ไม่มีเสาเขื่อน ไม่มีเขตหมาย ไม่มีรั้วหนาม มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ ปลอดภัยสงบไร้เสี้ยนหนาม เมื่อเป็นพระราชาจะทรงได้สิ่งดังกล่าวมานี้ อันหนึ่ง ถ้าออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ไม่มีกิเลสในโลก เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะทรงได้อะไร เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะไม่มีข้าศึกศัตรูภายในหรือภายนอก คือราคะโทสะโมหะ หรือสมณพราหมณ์เทพมารพรหม ใครๆในโลกนี้จะพึงข่มได้ เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะทรงได้สิ่งดังกล่าวมานี้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเนื้อความนี้แล้ว สองร้อยสาม พระโบราณกะเถระทั้งหลาย จึงกล่าวคาถาประพันธ์นี้ในเรื่องลักษณะมหาบุรุษนั้นว่า มหาบุรุษทรงยินดีในสัจจะ ในธรรม ในการฝึก ในความสำรวม ในความสะอาด ในศีลเป็นอะไร ในอุโบสถกรรม ในความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ในกรรมอันไม่สาหัส ทรงสมาทานมั่น ทรงประพฤติอย่างรอบคอบ เพราะกรรมนั้น มหาบุรุษจึงไปสู่โลกทิพย์ เสวยความสุขและสมบัติอันน่าเพลิดเพลินยินดี ครั้นจุติจากโลกทิพย์แล้วเสด็จมาในโลกนี้อีก ทรงเหยียบปฏิพีด้วยพระบาททั้งสองอันราบเสมอกัน พวกพราหมณ์ผู้ทำนายลักษณะมาประชุมกันทำนายว่า พระกุมารนี้มีฝ่าพระบาทราบเสมอกัน เป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิตก็ไม่มีใครข่มได้ พระลักษณะนั้นเป็นนิมิตส่องความนั้น พระกุมารนี้เมื่ออยู่ครองเรือน ไม่มีใครข่มได้ มีแต่ครอบงำพวกปรปักษ์ เหล่าข้าศึกศัตรูข่มมิได้ ใครๆที่เป็นมนุษย์ในโลกนี้หาข่มได้ไม่ เพราะผลแห่งกรรมนั้น ถ้าพระกุมารผู้มีพระลักษณะเช่นนั้น ทรงออกผนวด ทรงยินดีในเนกขมะฉันทะ จะมีพระปรีชาเห็นแจ้ง อันอัครบุคคลไม่มีใครๆข่มได้แน่นอน เป็นผู้สูงสุดกว่านรชนนี้เป็นธรรมดาของพระกุมารนั้น สอง ลักษณะของจักรบนพื้นฝ่าพระบาท สองร้อยสี่ ภิกษุทั้งหลาย ในชาติก่อนภพก่อน กำเนิดก่อน ตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ได้นำความสุขมาให้แก่คนหมู่มาก บรรเทาภัยคือความหวาดกลัวและความหวาดสะดุ้ง จัดการรักษาป้องกันคุ้มครองอย่างเป็นธรรม และให้ทานพร้อมทั้งของเป็นบริวาร เพราะตถาคตได้ทำสั่งสมพอกพูนกรรมนั้น ทำให้กรรมนั้นไพบูลย์แล้วหลังจากตายแล้ว ตถาคตจึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ครอบงำเทพเหล่าอื่นในเทวโลกนั้นด้วยฐานะสิบ จุติจากเทวโลกนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้ ได้ลักษณะมหาบุรุษนี้ คือพื้นฝ่าพระบาททั้งสองมีจักรซึ่งมีกำข้างละพันซี่ มีกงมีดุม และมีส่วนประกอบทุกอย่าง และจัดวางไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสม มหาบุรุษนั้นทรงสมบูรณ์ด้วยลักษณะนั้น ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อเป็นพระราชาจะทรงได้อะไร เมื่อเป็นพระราชาจะทรงมีบริวารมาก คือมีพราหมณ์ข้าบดี ชาวนิคม ชาวชนบท โหราจารย์ และมหาอมาตย์แม่ทัพนายกอง ราชองครักษ์ อมาตย์บริษัทราชาเศรษฐี กุมารเป็นบริวาร เมื่อเป็นพระราชาจะทรงได้สิ่งดังกล่าวมานี้ อันหนึ่ง ถ้าออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไม่มีกิเลสในโลก เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะทรงได้อะไร เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะทรงมีบริวารมาก คือมีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เทวดามนุษย์อสูรนาค คนธรรพ์เป็นบริวาร เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะทรงได้สิ่งดังกล่าวมานี้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเนื้อความนี้ไว้แล้ว สองร้อยห้า พระโบราณกะเถระทั้งหลาย จึงกล่าวคาถาประพันธ์นี้ในเรื่องลักษณะมหาบุรุษนั้นว่า มหาบุรุษเคยเป็นมนุษยชาติก่อนๆ นำความสุขมาให้แก่คนหมู่มาก บรรเทาภัยคือความหวาดกลัว และความหวาดสะดุ้ง ขวนขวายในการคุ้มครองรักษาป้องกัน เพราะกรรมนั้นมหาบุรุษจึงไปสู่โลกทิพย์ เสวยความสุขและสมบัติอันน่าเพลิดเพลินยินดี ครั้นจุติจากโลกทิพย์แล้วเสด็จมาในโลกนี้อีก ทรงได้ลายจักรทั้งหลายที่ฝ่าพระบาททั้งสอง มีกำข้างละพันซี่มีกงโดยรอบ พวกพราหมณ์ผู้ทำนายลักษณะ มาประชุมกันแล้วเห็นพระกุมารมีลักษณะอันเกิดแต่บุญเป็นร้อยๆ แล้วทำนายว่า พระกุมารนี้จักมีบริวาร จักย่ำยีศัตรู เพราะจักทั้งหลายมีกง โดยรอบอย่างนั้น ถ้าพระกุมารนั้นไม่ทรงออกผนวด จะหมุนจักให้เป็นไปและปกครองแผ่นดิน จะมีกษัตริย์ ผู้มียศมากติดตามห้อมล้อมพระองค์ ถ้าทรงออกผนวดจักทรงยินดีในเนกขัมมะฉันทะ จะมีพระปรีชาเห็นแจ้ง พวกเทพมนุษย์อสูรท้าวสักกะยักษ์คนทันนาคนกและสัตว์สี่เท้าจะแวดล้อม พระองค์ผู้มียศมาก ผู้มีเทพและมนุษย์บูชาไม่มีใครยิ่งกว่า สามถึงห้า ลักษณะส้นพระบาทยื่นยาวออกไปเป็นต้น สองร้อยหก ภิกษุทั้งหลาย ในชาติก่อนภพก่อนกำเนิดก่อน ตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ ละเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์คือวางทันทาวุธ และศาสตราวุธ มีความละอายมีความเอ็นดูมุ่งประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์อยู่ เพราะตถาคตได้ทำสั่งสมพอกพูนกรรมนั้น ทำให้กรรมนั้นไพบูลย์แล้ว จุติจากเทวโลกนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้ ได้ลักษณะมหาบุรุษสามประการนี้ คือหนึ่งมีส้นพระบาทยื่นยาวออกไป มีพระองคุลียาวมีพระวรกายตั้งตรงดุจกายพรหม มหาบุรุษนั้นทรงสมบูรณ์ด้วยลักษณะสามประการนั้น ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อเป็นพระราชาจะทรงได้อะไร เมื่อเป็นพระราชาจะมีพระชนมายุยืน ดำรงอยู่นาน ทรงรักษาพระชนมายุไว้ได้นาน ไม่มีข้าศึกศัตรูที่เป็นมนุษย์คนใดสามารถปลงพระชนชีพในระหว่างได้ เมื่อเป็นพระราชาจะทรงได้สิ่งดังกล่าวมานี้ เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะทรงได้อะไร เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะมีพระชนมายุยืน ดำรงอยู่นาน ทรงรักษาพระชนมายุไว้ได้นาน ไม่มีข้าศึกศัตรูที่เป็นสมณะ พราหมณ์ เทพ มาร พรหม หรือใครๆในโลกสามารถปลงพระชนชีพในระหว่างได้ เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะทรงได้สิ่งดังกล่าวมานี้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเนื้อความนี้ไว้แล้ว